สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนบอลทุกท่าน ทีเด็ดบอลเต็งวันนี้ร็อตเธอร์แฮมพบกับบริสตอลซิตี้แข่งเวลา 19:30 น.ทางเจ้าบ้านร็อตเธอร์แฮมผลงาน5นัดหลังสุด พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด แพ้ 2 และเสมอไป 1 สูง 2 ครั้งและต่ำ 3 ครั้ง ส่วนทางด้านทีมเยือนบริสตอลซิตี้ผลงาน 5 นัดหลังสุด พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด แพ้ 2 และเสมอไป 1 เช่นกัน เรทราคานัดนี้เปิดมาให้บริสตอลซิตี้เป็นฝ่ายต่อเสมอควบครึ่ง ชี้ชัดจัดเต็มแนะนำวางบอลร็อตเธอร์แฮมรับทรัพย์และกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ